Now there ain't nothing to it. Go ahead and bring a lot.
จะตื่นเต้นเล็กหนาไปซื้อโทรศัพท์ใหม่แค่เนี้ย
เอาไม่เป็นหรอ
ฮะ
เวลาใครเขาอยากได้โทรศัพท์แบบจะได้โทรศัพท์เครื่องใหม่มันตื่นเต้นเว้ยเราตื่นเต้นมากต้องเตรียมการหลายวันเลยนะ
ไอ้นี่อมยิ้มอยู่ตื่นเต้นด้วยแล้วก็ยังไม่เคยเห็นเพราะฉะนั้นแต่งตัวขนาดนี้ไปไปซื้อโทรศัพท์ใหม่เนี่ยเอางี้เอางี้เดี๋ยวขอท้าความก่อนนะพี่ๆน้องที่ดูช่องเนี้ยจะรู้ดีว่าแรกๆที่ทำช่องหรือทำ ไอ จี ถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคนถามตลอดเลยว่าแบบใช้โทรศัพท์อะไรอะไรเงี้ยก็เคยถ่ายคลิปไปดูเนาะว่าแบบโทรศัพท์ของ ซี อี โอ คืออะไรเงี้ยทีนี้วันนี้หลังจากที่เรามาสักพักก็ออกรุ่นใหม่นะครับโทรศัพท์ ก็คือ Samsung นะครับผมเนี่ยทีม Samsung ตั้งแต่จำความได้จากท้องพ่อท้องแม่ เฮ้ยเกินไปก็ไม่เคยใช้ยี่ห้ออื่นเลยนอกจาก Samsung ทีม Samsung และชัดเจน
ไหนพูดภาษาเกาหลีสิ
ใช้เยอะฮะอันยองอาเซโอ เกียบตาคืองี้นะกับยี่ห้ออื่นใช้ไม่เป็นเว้ยไม่เป็นเลยแล้วบางทีก็ก็หยิบโทรศัพท์ยี่ห้ออื่นเข้ามาบางทีคนเขาให้ถ่ายรูปให้ใช่ป่ะแบบ เอ้าทำไมมันไม่ไม่ค่อยชัดอะไรเงี้ยเรา
มันเคยชินไม่เหมือนกัน
คนรอบตัวรู้หมดว่า Samsung ใช้มาตลอดชีวิตก็คือนี่นะครับผมเองนะและวันนี้ก็เรากำลังจะเดินทางไปที่เซ็นทรัลเวิลด์พอดีเขามีงานเปิดตัวโทรศัพท์รุ่นใหม่แล้วก็จะไป
จะซื้อให้เหรอ
นะถ้าประพฤติดีก็จะซื้อให้เดี๋ยวเราจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่นี่ถึงขนาดต้องถ่ายให้ทุกคนดูนะว่าซื้อโทรศัพท์ใหม่โทรศัพท์ที่เราสามารถไว้ใช้งานไว้ใช้เล่นโซเชียลไว้ใช้ ดูตารางอะไรทุกอย่างเนี่ยฟังก์ชันอะไรมันเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันพร้อมกันเลยว่าโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่จะเปิดตัวของ Samsung นี้คือรุ่นไหน ที่เซ็นทรัลเวิลด์ไปดู
Bring Goliath on, ain't no giant, I ain't gon' fire on. Catch a fade, you, I'm wrong, I'm gone. Y'all can catch the wave that I am on. I am icon, y'all are wide wrong. Think that I'm a reconcile bonds, ain't nothing to it though.
ตอนนี้ก็รอเริ่มงานนะครับเป็นงานเปิดตัวโทรศัพท์ Samsung รุ่นใหม่นะครับบางคนเขาก็ไปที่เกาหลีด้วย
ตื่นเต้น เออใช่เพราะว่าวันเนี้ยเปิดตัวพร้อมกันอ่ะเปิดตัวที่เกาหลีตอนตอนสองทุ่ม
อย่างเพื่อนเราอ่ะก๊อปมาเยือนอ่ะ ใช่ที่เกาหลี เกาหลีเออ
แล้วเราคือหกโมงเย็น
ใช่ก็เป็นงานยิ่งใหญ่นะครับ Samsung นะเดี๋ยวเรารอเข้าไปเริ่มงานกับเขานะไม่รู้ว่าเขาจะเอาโทรศัพท์มาให้เราถือเมื่อไหร่นี่ตื่นเต้นมากเนี่ย
เราอยากลองอ่ะ
โทรศัพท์รุ่นใหม่ของเราอ่ะก็มีน้องๆเป็นเป็นน่าจะเป็นนายแบบดาราศิลปินมาหลายคนด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูตามหน้าข่าวอันนี้คลิปนี้ออกไปคงเห็นตามหน้าข่าวแหละนะครับว่าใครมางานบ้างนะรอดู
Here we go.
I'ma show you who I am. I am unbreakable. I don't think you understand. Watch me escape it all.
The world is in my hands, I am unbreakable. I'ma show you who I am.
อะไรนะสเปซอะไรปะ
เราอยู่ที่ X Experience Product นี่เดี๋ยวมีเครื่องจริงอยู่ตรงตรงนี้นะ อันนี้คนเยอะมากแล้วที่เห็นเห็นเมื่อกี้มีเกาหลีเนาะวันนี้คือแบบพับๆก็คือมีที่เปิดตัวนี่เมื่อกี้แอบฟังก็มี
Flip
Galaxy Z Fold ห้า แล้วก็ Galaxy Z
Flip ห้า
Flip ห้าอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะ
All that debate and cease and take seats. I hate to be the one say I ain't keep a hundred. You changing me, we major league. They pay to see the way that we come and compete. It's clear to me you talking off and off and mean you say the least. You better believe we been through the ring.
เขาก็เป็นเหมือนจุดให้คนมาถ่ายรูปนะ เป็นแบบ
ห้อง แอล อีดี
Lighting สวยๆ นี่ Galaxy อะไรอะ
Unpack ไง Unpack Unpack
Unpack อ๋อ Galaxy Unpack แปลตรงตัวก็คือว่าแกะ Galaxy ออกมา
แกะกล่อง
Unpack ออกมาแกะกล่องใหม่นะคราวนี้นะ
เปิดตัวพร้อมกันนะครับกับที่เกาหลี
เออ มาดูพร้อมกัน ตอนนี้คือตื่นเต้นมากอยากเห็นเครื่องมากแล้วเนี่ย เมื่อไหร่เขาจะให้เห็นเครื่องอ่ะ
เฮ้ย มันต้องรอเวลา
ฮะ เมื่อไหร่เขาจะให้เห็นเครื่องนะ
ของดีมันต้องรอ
Ringer, move through to them arenas. Menu that's for dinner or the ring of five fingers. And the difference that's between us, read it written in subpoenas. Huh. So in other words, the game it need us, we just reinvigorated, little agitated, had to get them activated. No kind of active, ain't it? And my occupation.
ขณะนี้นะคะ งานของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะ ขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Flex Cinema ได้เลยนะคะ
ลงไปข้างล่างนะครับ
ไปที่ ไอแอล
อะไรนะ
พี Studio ไปลองเครื่องใหม่กัน
Rest of conversating be an understatement just to say that.
อย่างสดใสอะน่ารักมากเลยอะ
สีสวยมาก
บูธโคตรชิลอะน่ารักอะ
Yeah, keeping it true to form, but they already knew that though, so here we go.
Invincible. I'ma show you who I am. I am unbreakable. I don't think you understand. Watch me escape it all. The world is in my hands. I am unbreakable. I'ma show you who I am.
เดี๋ยวตื่นเต้นมากถืออยู่นี่ร้อนๆเลยเนี่ยเครื่อง
ให้ขอเราถือบ้างดิ
สัมผัสแรกนะสัมผัสแรกสัมผัสแรกอะถือ
ว้าว
เดี๋ยวเข้าเข้าเลยเนี่ยเข้าตีมเลยเนี่ยใช่ไหม
เหมาะกับเรา
คือเอาจริงๆอ่ะถ้าถามว่าถ้าเคยใช้รุ่นเก่าอยู่อ่ะรุ่นเดิมอยู่อ่ะตรงเนี้ยอันอันแรกเลยนะคือมันบางแล้วมันเบากว่ามันสามารถถือแบบมือเดียวได้
เรารู้สึกว่ามันแบบกระทัดรัดกว่า
นี่ ใช่คืออย่างอย่างอย่างที่ว่าเนาะ Galaxy Z Fold ห้าเนี่ยคือเป็นรุ่น generation ใหม่ของตัว โฟร์ อยู่แล้วตัว C อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นตัวพับเนาะพับตัวใหญ่
อ่า หน้าจอใหญ่มาก่อ่ะ
อานี่แล้วก็จริงๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะมันเทอะทะหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าจริงๆมันมี Flip ด้วยมี Galaxy Z
อืม อืม
Flip ห้า ออกด้วยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นตัวใหญ่เนาะทำไมผมต้องใช้จอใหญ่ผมเป็น hyper ผมเปิดนะผมเปิดเปิดแอปนะ
เขาบอกว่าเปิดได้สามแอปในหน้าเดียวเลยค่ะ
ใช่
นี่ทำให้ดูทำให้ดู
นี่ นี่สองนะ
เฮ้ยมันเจ๋งเห็นปะ
อันนี้อันนี้รูปนะอันนี้รูปตอนนี้พอดีไม่มีข้อมูลนะเอาง่ายๆคืออันเนี้ยมันเบาลงแล้วก็บางลงแล้วก็อันเนี้ยที่จะขอบอกก่อนนะ
กระทัดรัด พกพาสะดวก
ตัวเก่าอ่ะตัวเดิมอ่ะอ่ะดูความแตกต่างเขาจะมีตัวอันนี้คือตัวตัวเดิมเนาะ
แนบสนิท
แนบสนิทเขาสามารถพกพาได้ง่ายขึ้น
ไม่แต่เมื่อกี้เนี้ยคือที่เบียร์ฝากเราอะถือเครื่องเก่าอะและอันเนี้ยมาคือรู้สึกได้ถึงความแบบ
อ่า อืม feel คนละ feel เลยบางคนอาจจะกลัวว่าเออมันหนาหรือเปล่ามันใหญ่หรือเปล่าคือ
พอดีมือ
ใช่อันนี้ผมผมเทียบกับ S ให้ดูนะอันนี้ S ยี่สิบสามนะ
ใหญ่
ไม่เทอะทะเลยอันนี้อันนี้ใหญ่กว่านะเนี่ยมันหนากันนิดเดียวเองอันนี้คือโทรศัพท์เปิดปิดได้นะไอ้นี่มันกันน้ำได้ด้วยเนาะ
จอจอใหญ่ ใช่ลงน้ำลึกได้ หนึ่งจุดห้า เมตรเป็นเวลา
หนึ่งจุดห้าเมตร
สามสิบ นาที
สามสิบนาทีแต่ใครจะจริงมันสามสิบนาทีวะ
ไม่ลองคิดดูดิถ้าโทรศัพท์เดี๋ยวนี้เคยป่ะ ตกน้ำไปแม่งช็อกอ่ะ
นะ
กลัวโทรศัพท์พังอะไรอย่างเงี้ย
เออใช่
ไอ้นี่รอด ไอ้นี่รอด
ใช่ตรงนี้เขาเพิ่งเปิดตัววันแรกนะแล้วก็อันนี้กล้องมีหลายคนถามเราว่าใช้กล้องโทรศัพท์ไปถ่าย
อ่า
นี่นี่แหละดูกล้องก่อนชัดเจนมากปึ๊บ ถ่าย ครับ
อันนี้ถ่ายกระต่องด้วยฮะ
ปึ๊บนี่ถ่ายกับถ่ายกับตากล้องด้วยนะ ใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดจะถ่ายเจ๊นะถ่ายเจ๊อ่ะเจ๊อย่างนี้เจ๊อย่างนี้ มีปัญหาใช่ไหมนี่เดี๋ยวก่อน
มีปัญหา เจมีปัญหา
เวลาจะมีชอบมีปัญหาใช่ไหมขายาวขาสั้นดูเองนะอ่ะ ใช่ไหม
นี่เอาสวยสวยถ่ายไป เฮ้ยแต่เรา
เออ
เฮ้ยไม่ได้นะตั้งขึ้นหน่อย
อะไรนะขึ้นหน่อยอ่ะขึ้นหน่อยแล้วก็ไม่ต้องบ่นแล้วว่าขาสั้นน่ะเข้าใจป่ะ
ตั้งขึ้นหน่อย อ่าเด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 
เออเนี่ยน้องเขาหัวเราะเนี่ย ดีป่ะ
เออดีมากว่ะ
ดีไหมเออไอทีได้อีกทีได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอากลับบ้านได้เลยปะ
อะไร เอากลับบ้านได้เลยป่ะ เอากลับบ้านได้ไหม
ได้ค่ะได้เลย
ชัดที่สุดบอกเลยกล้องนะ
ชัดมาก
ฉะนั้นน้องๆที่เคยถามว่าเอ้ยพี่เบียร์ใช้รูปใช้โทรศัพท์ไปถ่ายรถถ่ายคนถ่ายรูปถ่ายวิดีโอถ่ายต่างๆนานี่เลย
ใช่ คือเวลาไปกับเบียร์
ครับ
เราแบบใช้เบียร์ถ่ายตลอด
ผมว่าเขาปรับปรุงจากจุดที่มันอาจจะแบบมีอะไรที่บางอย่างที่เราคนเราอยากจะได้มากขึ้นเนี่ยในรุ่นนี้ละแบบปรับปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับก็นี่นะครับ Galaxy Z Fold ห้า นะครับมี Flip ด้วยนะครับ Flip ก็อาจจะแบบเหมาะกับคนที่แบบชอบเล็กๆเนาะเหมือนตลับแป้งอ่ะ
ใช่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 
เจ๊คิดว่าเหมือนอะไร
จริงเหมือนตลับแป้งเราชอบมากเลย
อ่าตลับแป้งแต่เรา
มันสวย
ถ้าถามว่าอันนี้เหมือนอะไรนะก็เหมือน Galaxy Z Fold ห้า แหละเพราะว่ามันอยู่ในหัวเรา
<laughs>
เราก็มองว่ามันเป็น Z Fold ห้า อยู่แล้ว
เบียร์รอมานานละอยากได้
นะครับ โอเค
You know that this right here forever. And there will be no surrender. Now allow me to reintroduce myself. They call me J O N to the easy E N.
ก็เหมาะกับคนที่ยุคใหม่จริงๆที่แบบเอ่อทำอะไรหลายอย่างในวันเดียวกันนะครับ
อืม
แล้วมีมีอะไรอีกเจ๊
แล้ว มีมันระบายความร้อนได้ดีขึ้นทำให้ประหยัดแบต
อ่าใช่ ใช่จริงๆโทรศัพท์พวกเนี้ยที่ใช้เขาเรียกว่าฟังก์ชันเยอะหรือว่าเปิดมีเดียเยอะเนี่ยมันทำให้มันร้อนเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะครับ
อืม
นี่จอ เจ็ดจุดหก นิ้วนะ
อ่า ใหญ่มาก
เหมือนแท็บเล็ตแท็บเล็ตนะ
ใช่เหมือนพกแท็บเล็ตแต่ว่าขนาดกระทัดรัดพกไปไหนสะดวกสบายมาก
ใช่ ใช่ นี่
Remember the legend, he never gonna die, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive. I ain't bigger dead than alive, dead, dead, dead than alive, yeah. I ain't bigger dead than alive, bigger dead than alive, live, live. Just making sure that you know why, because this is forever. Uh-huh.